สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง นี่ครับพี่น้องตอนนี้ยังหัวครับอยู่พี่น้อง ตอนนี้กำลัง ทีมอาจารย์ดนตรีกำลังเศร้าเพลงมาอยู่พี่น้องตอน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 
โอ้ยไปขอไปหาที่พ่อน้ำมอ
ไปใส่
ไปหาพ่อ
พ่ออยู่ใส่ พ่ออยู่สุพรรณบุญไหน ไปบ่สุพรรณบุญ อ้าวพี่น้อง อืมนึกว่าผู้ใดเนี่ยบอลหน่อยตัวเนี้ย แม่หวานสวัสดีครับแม่หวาน ปาด ปาด พี่แพนแข่งแข่งแข่งเพิ่งแข่งแข่งจักรยานบ่พี่แพนได้ได้อันดับที่เท่าไหร่ครับ ที่หนึ่งหรือที่สอง แพ้สีแดงดิ โอ้ยมึงเนี่ยหากระตือนพี่น้องเอ้ย
เอาไหม
เนี่ยพี่น้อง เสือยิ้มยากเวลาเจอกล่องนะโอ้ยเวลาพอเจอกล่องนะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวแล้วบอกอีพ่อพาไปเดี๋ยวอีพ่อมาอีพ่อมา บ่เอา
เช็คทดสอบสามสี่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เช็คทดสอบ
นี่พี่แพนโอ้
ทดสอบสามสี่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เช็คสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทดสอบสามสี่ทดสอบแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เช็คสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทดสอบสามสี่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เช็คทดสอบสามสี่สามสี่ทดสอบสามสี่สามสี่ห้า
เฮ้ยจะไปหาไหม
เช็คสามสี่ทดสอบทดสอบแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เช็ค
เฮ้ยจะไปหาพ่อมาดบ่
ทดสอบเช็คเช็ค one two เช็คทดสอบ
ไปหาพ่อมาดเลย
สามสี่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เช็คสามสี่
ไปหาพ่อมาดบ่ จะไปหาพ่อมาด
ทดสอบ แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า สวัสดีครับ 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 ทดสอบสามสี่สามสี่ห้าทดสอบสามสี่เช็ค one check one เสียงจากเวทีทำการแสดงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับก่อนอื่น กราบลงแทบตักมิตรรักแฟนเพลงพี่น้องครับพี่น้องชาวมันจากคีรีพี่น้องขอนแก่นที่เคารพรักทุกทุกท่านครับพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี อีพออีแม่ของพวกเฮานะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
แม่เมื่อนี้แม่ซื้อบัตรกับมาดิ จักบาทขายแสดงหนางาน โอ้ยลอยเศร้า โอ้ย
พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับ เอฟ ซี อันเป็นที่รักและเคารพครับผู้มีอุปการะคุณกับลูกเต้าลูกหลานทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณไปยังบริหารคุณภาพ
เดี๋ยวพี่น้องไล่ไป ไปใส่มาเนี่ย
วัดโจยงมนินและเฮียหน่อยหมอลำไอดอลสร้างสรรค์สิ่งดีๆครับ
ไปใส่ โอ
นำคาราวานความมวลความสื่นผลงานการแสดงอย่างเต็มรูปแบบบนเวทีมาหาพี่น้องทางมันจากคีรีหลากหลายสถานที่หลากหลายหม่องหลากหลายบอลครับที่พี่น้องติดตามน้ำเบิง
้ยบอดหน่อยมากพี่น้อง
พี่น้องให้กำลังใจด้วยดีตลอดมาสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณไปยังท่านนายอำเภอมัญจาคีรีนะครับบว่าสิเป็นผู้รักผู้ใหญ่พ่อบ้านประธานเมืองผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการจัดงานค่ำคืนนี้ทุกๆภาคส่วนครับพี่ๆเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกนายซึ่งมาให้ความอบอุ่นกับพี่น้องด้วยความเมตตากับสาวน้อยลำเพลินโชว์ในการเปิดมาทำการแสดงค่ำคืนนี้ที่ลืมไม่ได้ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการทำการแสดงให้กับพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้มีโอกาสทำการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้อาพี่น้องอยู่ภายรอบนอกนี้กระแสเสียงเรือรีบเร่งเรือไวครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินให้กันขอมาพี่น้องครับสองทุ่มกว่าหรือสามทุ่มโดยประมาณเข้าสู่บรรยากาศการแสดงอย่างเต็มรูปแบบบนเวทีพี่น้องมาหอดมาถึงแล้วอย่าโอเอลังเลใจครับพี่น้องครับเข้ามารับอามาตักตวงเอาความสุขกันอย่างเต็มที่กับพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์สำหรับค่ำคืนนี้ไม่มีอะไรตอบแทนพระคุณน้ำใจของแฟนๆครับนอกจากการแสดงบนเวทีแห่งนี้นอกจากความสุขความบันเทิงที่จะมอบตอบแทนพระคุณน้ำใจของแฟนๆครับพี่น้องมาหอดมาถึงแล้วเชิญเด้อพี่น้องครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินให้กันของห้าครับสำหรับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงถือว่าเป็นกำลังใจให้ลูกต่อลูกหลานสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาได้มีโอกาสสร้างสรรค์ผลงานนะครับให้พี่น้องเฮาได้สนับสนุนให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเอาซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินให้กันเข้ามาฟังเพลงเบาๆคลอๆไปก่อนพี่น้องครับก่อนที่เข้าสู่บรรยากาศการแสดงอย่างเต็มรูปแบบบนเวทีเนาะ
หนูบ่ได้ใส่ทาง
เอาเอาเปลี่ยนให้นะแม่
เอาตัวได้จ้ะ
ตัวนี้แหละ
โอ้ยเห็นเขาได้แต่ยัง
มันได้โดนๆเนี้ยยาว
ยังได้น้ำเขาเตี๋ยเห็นเขาได้ยังได้น้ำเขาเตี๋ยบอดหน่อยเอ้ย
เป็นไหนจ้า
ด่าลำเพื่อนเนาะ
เป็นไหนร้อยแปดสิบจ้าเป็นไหนร้อยสี่สิบจ้าอันไหนจ้า
ทานอยู่บ้านก็หลายอยู่เด้แม่
อันนี้หก
มันได้
ร้อยแปดสิบค่ะ
ทานไม้เนี้ยมาขาย
ทานทานไม่หมดค่ะอยู่ที่ว่าหรือเปลี่ยนหรือเปลี่ยน
จ้าโอ้ยเราก็บ่ค่อยแน่
เป็นหนึ่งได้ไหม
เราขายตุ๊กตาอันว่ามามาพร้อมกัน
นี่เดี๋ยวไปเอาทานหลังห้างกันได้ตัวให้ไปเอามาให้กันได้ตัวแม่หลังห้างเขาก็หลายอยู่ทานนั่นเดี๋ยวเอามาให้ดอกหลายเดี๋ยวไปเปลี่ยนมันยังอยู่ในเบิดขึ้น
รถได้บ่จ้า
ร้อยห้าสิบประเดี๋ยวค่ะแม่นวลมาแต่อันขอนแก่นกับว่านั่นแล้วแม่จ้าอย่าว่านู่นว่านี่เถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียเขาทานมาให้เดี๋ยวจะได้ทั้งคืนเลย
คนใส่หยังท่านนี่
ทานก้อนนี่แหละก็ทานนี่แหละ
ปีนี้ก็งามเด้จังว่าคนเอามาใส่
อยู่ที่การเล่น
ก็ เอามาใส่ไหมเพิ่นเพิ่นถอดออกจากไม้น่ะมันหลายมันเหลือหลายมันใส่ได้นะแม่มันดีกว่าทานตัวนี้มันทาน
แม่หนูไม่อยากอันไฮตัวนี้
ร้อยสี่แล้วเดี๋ยว
อันเอาเป็ดได้บ่
โอ้เพิ่นอยากได้ตัวนั้นแหมเป็นหยัง
ได้ตัวนั้นเนาะ
มันบ่ดีเพิ่นบ่อยาก
มันบ่ให้บ่ได้เอาเอาถูกตรงเลยเนาะ
โอ้ยบ่ได้ก็บ่ได้เอาแล้วเดี๋ยวว่าเถอะขายเลยนะเป็นหยังคือบ่ขายโลด
เปลี่ยนรับเปลี่ยนไหม
เอาให้ยายเอาให้ยาย
มันเป็นหยัง
มันบ่ค่อยดี
มันบ่ดังไหมลูก
โอ้ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอาตัวนี้ไหม
เอาเปลี่ยนไหมใส่ถ่านอันนั้นไม่ดีเท่าไหร่ลูก
แม่เอาเป็ดได้บ่
อันนี้อย่าง
โอ้
อันนี้อย่าง
ตัวนั้นมันไม่ดีเท่าไหร่
ใช่ อันนี้ก็จะเก็บแล้วไม่ขาย
เออเก็บไปโลด
ส่งคืนโรงงาน
มันยากเออ
อันนี้จักบาท
สำคัญบ่
สำคัญจ้า
บาทตัวเท่าไหร่
โอ้ยการใส่ทานมันอยู่ที่การเล่นค่ะแม่ทานสูงสุดเล่นได้สองชั่วโมงแม่อีหลีสองชั่วโมง แม่หนูว่ามีเงินดอกโทรครับ
สแกนจ่ายบ่
ได้จ้า
แม่สแกนจ่ายแม่
เอาหนูเอาลอยน้ำลอยสี่สิบ
โอ้ยพี่น้อง <laughs> ว้าวพี่น้องครับบอสหน่อยพี่น้องพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอา
ขอบคุณค่ะ
เออ <laughs> นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวสิเอาทานมาใส่ได้อยุ่มาถือไปก่อนมาถือไปก่อนมาโอ้ยพี่น้องครับบ๊ายบายมาซะ <laughs> โอ้ยสุดยอดพี่น้องไปไปด้วยกันจะบ๊ายบายทำไมไปไปด้วยกันเร็วนี่ครับพี่น้องเอานี่ครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักทีพี่น้องคลิปไหนพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลินลำเชียร์พี่น้องเนาะตอนนี้ตามมันที่อันบอดลำแพนไปก่อนน้องลำแพนมาก่อนน่ารักตาหักพี่น้องพี่น้องเบิ่งกันไปได้พี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ฝากไว้สักทีไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ